สวัสดีค่ะ ก็ช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่
นอนลงกัน แล้วจับได้แล้วไป
<coughs>
นอนลงนอนลงนอนลง
ใครมานี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีครับโอ้ชีครับ โอ้ยัดไปเลย เฮ้ยระวังด้วยนั่นด้วยแซม
โอ้ วันนี้มา
ไอ้นั่นอยู่ข้างบนน่ะ
อ้าว
จุกมันน่ะ
โอ้
ระวังจุกมันด้วยเด้อดันไป
เอ้ย
จุกมันจุกมัน
แซมจุกข้างล่างด้วย นี่ก็ยัดเข้าไปว่ะ
ช่วยกันค่ะ
เออนั่นแหละเอาดันมาแซม เบาๆเบาดันเบาๆดันมาดันมา
ติดฟังนี้
ดันมาดันมา
ได้ติดฟังนี้เอา ไป
เอา
เอาได้ เอา
เอาไป
ต้อง
โอ้ข้างล่างมันติด
ตีข้างล่าง
ติดจุกหมุนไหมหมุนมาห้องนี้
ถอดจุกออกก่อน
ไป ยาวเออไป
บอกให้หน่อย
ขึ้นเลย
โอเค
เร็วยก
ได้แล้ว
ใส่แตกได้มาหลัง ที่ว่าใส่แตก
ไม่ใช่เนี่ย
เดี๋ยวรถเข้าไหนดิ
โยน เลย
ได้น้ำไอ้ด้วย
มา ถอยดึงถอยนิดนึง
ไปเอาน้ำ
ถอยนิดนึง
นี่ ได้ถังน้ำมาแล้ว
เดี๋ยวดูอ่ะ
เต็มยกก่อนขึ้นกัน
โอ้ยใช้ โอเคลงตัว
120ทำขาด ใส่เตกดิ ใส่เตกแล้ว
ต้องการนี้ด้วยนะ
9 นิ้วเฮ้ยไม่ใช่600มันกรีน
โอ้ยเป็นไง
เอามาเต็มลำนี่รถ แอสเลยนะเนี่ย
อันนี้เขาพักอยู่เหรอหรือยังไง อะไรยังไงนี้ อ้าวเมื่อวานเขาขับรถเดี๋ยวไม่เห็นมาดูเลย ขับแบบเซียนๆนะ เซียนๆดับประมาณ3 รอบอะ แรงแหละเนาะ หนูกินข้าวเที่ยงอ๋อกินข้าวเช้ากันยัง
แล้ว
อ๋ออันนี้ทำอะไรนี่พักอยู่เหรอ
ไม่ครับชั่วโมง
บอก ต้องมาอยู่นี่ เหมือนพี่เลยอ่ะ
อะไร
เหมือนพี่เลยอ่ะ เป็นรุ่นพี่อ่ะ มันไม่ใช่รุ่นเดียวกันอ่ะ
ได้ไปไหน
แก่แล้วอ่ะ
ตอนนี้ก็มาอยู่กับซุ้มผู้บ่าวเรือหลายนะครับ
ถูกปะ
ของเราก็ผู้บ่าวเรือน้อยแล้ว
เดี๋ยวว่าผู้บ่าวเรือน้อย
นี่ตอนนี้เขาก็ มาทำงานชั่วโมงก่อนนะคะ เขาบอกว่า จะลงไปอีก2 เมตรเหรอ ใช่ไหมทำไมมันลึกขนาดนั้นอ่ะ ไม่รู้เดี๋ยวไปตรวจสอบดูอีกทีหนึ่ง โอ้ยทำไมมันมืดจังโอ้ยสว่างไป โอ้ฝั่งนู้นเป็นถนน โคกยางหรือเปล่า อ๋อ โคกใหญ่ ว่าผิด สวัสดีค่ะ อ้าว รถดำก็จอด เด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  ช่วยฝุ่นจะลาเท่มากเลยนะ ลาเท่ มันไม่เหมือนกันตรงไหนอ่ะ เปิดข้างในร้อนชัวร์ ปะ ร้อนแล้ว เขาไม่ทำแล้วนี่ เอ้าพอเดินออกมาก็เป็นจังซี่แหละเนาะ ตอนนี้เราต้อง ลงมา <laughs> ต้องลงมาตรงนี้แหละ กับดักเพียบเลย ดูไปนะ ช่วงนี้รู้สึกไม่อยากใส่เกิบดาวเทียมมันไม่รู้อะ แต่ว่าที่บ้านมันมีแต่หลวมๆอะ ใส่ไม่ได้ หาซื้อมาใส่เองก่อน เอาแบบเท่ๆเลย นะจ๊ะ วันนี้เราไม่ได้ไปไหนไกล โอ้ก็ไกลอยู่นิดหนึ่ง ก็ไกลอยู่ ก็ วันนี้มาตั้งแต่ อันนี้ก็ 9:30 นะคะ เมื่อเช้ามัวแต่ยุ่งๆอยู่ เนาะ เลยได้มาตอนนี้ เขาก็จะ แต่งขอบสระก่อนนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมร้อนเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ ไม่ออกอาจจะแบบร้อน ไม่ได้ดูองศาเลย เพิ่มเติมคือร้อนกว่าเดิมเลย มาแป๊บเดียวเองทุกคนนู่นเหงื่อตกอีกแล้ว คน แนมกับแนม ดูคนน่ารักก็ไม่บอก ว่าซาน อันนี้ไม่แบบพูดเล่นๆไปอย่างนั้นนะคะทุกคนว่าอย่าถือสาคำนี้ว่าอุ้ยหลงตัวเองไม่ใช่อย่างนั้นนะคือนี่ก็รู้ สารรูปตัวเองอยู่นะก็ พูดเล่นไปงั้นแหละนะคะ สารรูปเมื่อกี้เหรอ เมื่อกี้ไม่พูดว่าสารรูปเลยเหรอ ไปไหม รุนแรงกับตัวเองไปไหม ไม่หรอกไม่หรอก เหมือนต้นมะเขือเลยทุกคนแต่ว่าตายแล้ว ร้อนนะ จะมาให้ดูแบบนี้พอรถดัมมิ่งนะคะ แบบ เตรียมดูสปอร์ตเทสอยู่ นิดเอง ไว้ ร้อนมากเลย เขาก็พากันสวนยางกันป่ายาง สบายแท้ อยู่หน้ารถดีกว่าบ่ฮ้อนน้ำ วันนี้ไอ้มิ่งลืมเอาร่มมา มิ่งละท้อดิ วันนี้ก็ พูดว่าวันนี้ก็กี่ครั้งแล้วเนี่ยวันนี้ก็อยู่นั่นแหละวันนี้ก็นะคะ วันนี้เหมือนจะไม่ได้ขับรถเพราะว่า มันจะยากอยู่นะ ตกใจเบิดเลยเนี่ย ตกใจเบิดห้วย เขาจะทำงานแล้วนี่ จะทำงานแล้วนี่ ไปไหน เอารถเข้าร่มอ๋อ ทำไมป้าต้องขึ้นเสียงใส่เรา <laughs> ยาก ก็เราบ่ได้ยินเนาะ แค่เราบ่ได้ยินเองนะปากนะ โป้งไม่ต้องมาเล่น เพราะว่าถ้าเป็นแบบว่า ทางแบบ เนี่ย เมื่อวานนี้นะ เนี่ยขึ้นมา แต่ว่ามันยังไม่เป็นอย่างนี้นะ คือทางมา แล้วก็ ไปนี่ นี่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 แล้วก็ไปเทตรงนู้น ตรงนี้ นะคะ ก็สบายนะ ไปเรื่อยๆช้าๆตามสเต็ป แต่ช้าไปเขาก็แบบเร็วๆเร็วๆเร็วๆพี่แซคจะตามทันแล้วเห็นไหมเนี่ยก็แบบอ๋อหนูช้าไปเหรอ ก็ป้าบอกว่าหนูช้าๆไปเรื่อยๆนี่เดี๋ยวพี่แซคตามทันนะแบบ มันก็ แต่มันกระโดดกระโดดอย่างนี้เลย ทุกคนเหมือนกบเลยอ่ะ มันก็แบบ ถ้าไปแรงกว่านี้มันก็จะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้แน่เลยมันก็แบบ เอาแค่นี้ได้ไหม <laughs> เว้ย ขนาดใส่เมสเนี่ย ปิดก่อน <laughs> นะคะก็โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนมาก็เนียมอ่ะ <laughs> ก็เนียมอ่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้มีแบบว่าปากบ่อแบบง่ายๆอย่างนี้เดี๋ยวมิ่งจะขับนะคะ ช่วยพอ